สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มีแนวสิมาเว้าให้ฟัง หมู่เจ้าเคยได้ยินบ่คำว่าที่เขาว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นแหละ ข้อยนี่พยายามมาน่าจะได้เป็น 10 ปีแล้วล่ะ ตั้งแต่มาเฮ็ดงาน พยายามมาตลอด พยายามมาซุปี พยายามมาซุเดือนนะครับ แต่ก็บ่เคยประสบความสำเร็จจักเทื่อ แต่อย่าท้อนะครับ อย่าท้อนะครับ อย่าไปท้อกับมันนะครับ พยายามต่อไป คือเขาว่าแหละ พยายามไปเดี๋ยวก็สำเร็จ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น แต่ว่าตอนเนี้ยข้อยพยายามมาเป็น 10 ปีแล้ว ยังบ่ทันสำเร็จจักเทื่ออยู่ครับ
No, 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 no.
นี่มาเบิ่งเด้อ สิให้เบิ่งแนวที่ข้อยพยายามเฮ็ดมาเป็นสิบๆ ปีนะครับ นี่ครับ พยายามซื้อมาเป็น 10 ปีแล้วครับพี่น้อง ยังบ่ทันได้เคยถืกนำเขาจักเทื่ออยู่รางวัลที่ 1 นี่ จักมันไปลี้อยู่ไส เห็นบ่ พยายามมาตั้งบักหลายเทื่อ เป็นสิบๆ ปีแล้ว ยังบ่ทันสำเร็จอยู่ครับ เว้าแล้วก็บ่ไปไสดอก นั่งมันอยู่นี่แหละ เว้าแล้วก็ไปแล้วก็เมื่อยจักสิไปไส นั่งอยู่ซื่อๆ นี่แหละ